ผีชื่ออะไรอเล็กคราร์ ฉันมีหน้าที่เป็นคนเรียกผีมัน
มาจริง อุ้ย ค่า activity 1เลย
อุ้ย
เฮียนมาก
<laughs> เขาคงดีใจแบบเรามาอะไรเงี้ยหากระดูกถ่ายรูปผีหาห้องที่มีอุณหภูมิต่ำกว่า10โอเค
อาจารย์เรนนี่เดี๋ยวช่องส่องผี
ปะไปเลย
แป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวเพิ่ง
อุ้ยห้องนี้เลยห้องนี้เลย6 6 6
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
6ถึง7 6ถึง7
มันเฮียนมาก
ลองสำรวจอีกห้องหนึ่ง
อันนี้หมวดยากสุดนะระวัง ระวังเด้อพอ
เฮ้ยห้องนั้นแหละห้องนี้แหละห้องนี้เลยห้องนี้เลย
โอเควางสมุด place อย่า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 
ลอง ไม่มา
เดี๋ยวเพิ่งดี
อ๋ออ๋อศูนย์อยู่
อ๋อใช่ใช่ใช่
อ๋อเวลายังไม่หมด
อ๋อเหรอ
เวลายังไม่หมด
ตกใจไปงั้นสำรวจก่อนโอเค
สำรวจอ่ะ
ห้องน้ำไม่น่ามีแต่เปิดไปก่อนหนีผี
ไม่อ่ะเมื่อกี้มาดูห้องนี้ใช่ไหมทำไมกูไม่ขึ้น
หากระดูกก่อนเอ้ยนี่ไง
นี่ไงกระดูก ไม่ผีมันยังไม่มาเกมนี้มันวิ่งไม่ได้เหรอ
ดับ วิ่งไม่ได้
หรือวิ่งได้
บอลส่งกูไปเอาวางกล้องหน่อย
ปั๊บก็เข้ามาสิ ผีมันยังไม่ล่า
อุ้ย
ตอนนี้กี่นาที
ทำไมเวลาหมดเร็วจัง เวลาหมดแล้วจ้า
อุ้ยอุ้ย หมดแล้ว
เนี่ยเอาโดริเม
บอลไปวางกล้องด้านในหน่อยสิ เปิดกล้องแล้วนะเปิดกล้องแล้วนะ
วางสิ เธอวางสิมาด้วยกัน
อ่ะถือไม่เห็นอยู่
เดี๋ยวขอสำรวจอีกทีนึงว่ามันกี่องศา
มาดับไฟ มาดับไฟ
บ้านะ
6 ถึง 7อ่ะมันยังไม่ยังมันไม่หนาวอ่ะ
บ้ากัน
งั้นเอา EMP ไปวัด
ยังสูงอยู่เลยเอ้ยศูนย์ วางกล้องก่อน เอากล้องไปตั้ง
ไม่มียังไม่มี ไม่มีวี่แวว
ตั้ง ตั้งกล้องก่อนคอสอ ตั้งไหนดีนะ
ตรง
ตั้งไหนดี
ที่นอนเปเด็กก็ได้
เดี๋ยวกูไปดูให้
โอเคโอเค
นั่นขอถามก่อนอายุเฮีย
เอาที่วัดก่อน ไม่สิ EF
ไม่ตอบ
เอ้ยมี quest ถ่ายรูปไหมอ่ะ
เหมือนจะมีเหมือนมี
ถ่ายรูปผี
อ้าวถ่ายรูป
ผีเป็นแพ้นี่นะฉันจะกล้าหรอ
อ๋อ
จะกล้าถ่ายหรอ
<laughs>
ฉันกลัวแพ้มากเลยนะรู้ไหม
งั้นก็เอากล้องอีกอันไปเลย
เข้าไปด่า
ไป
เข้าไปด่ามันเลย
ใช่ไปด่าเลยบอลแล้วก็เตรียมน้ำโค้กไว้หนึ่งกระป๋อง
เกียมเกียมเกียมถ่ายรูปแล้ว
เข้าไปด่ามใช่ไหม โอ้ยสถิติศูนย์เองอ่ะมันผีไม่มา
เดี๋ยวปิดไฟก่อนเกิก
เกิดสถิติเท่าไหร่วะอ้าวมารอบนึงแล้วก็ไม่มาเลย
มัน
ถ้าผีล่านี่คือตายเลยนะอัดกันอยู่หน้าประตูอะ
<laughs> รถตายหน้าประตูเอาทำไงเดี๋ยว
ไม่มันล่าคนเดียวมันล่าคนเดียวมันล่าคนเดียวมันจะเอาคนน้อยสุด
แน่ใจผีล่าหมูผีล่าเดี่ยวมีหมด
ไม่ก็เวลา
ดูเหมือนว่ามันมาแป๊บเดียวแล้วก็ไปอ่ะ
ต้องเดาสุ่ม
ผีไม่มาผีมันศูนย์อะ
เอา UV ไปส่องไหม
เอา UV ไปส่อง
UV ไม่หารอยนิ้วมือ
UV ปะเดี๋ยวจะเอากล้องไปตั้งอีกอันหนึ่งไง
โอเค
โอเคเราจะต้อง
ปะ
โดรีมิ
มาแล้ว เริ่มจาก
โดรี
จินเริ่มจาก Phantom ก่อน
เดี๋ยวฉันจะเอา
อุ้ยเขียน
กล้องมา
แฟน
เขียน
ตั้งเอาเขียนเขียน
เขียนเขียน
Ghost Orb มันไม่มี
อุ้ยตายละ
ตัด
เอากล้องถ่ายรูปมา
ฉันไม่ได้เอามา
เขียนใช่ไหม
วางวางก่อน
เขียนใช่ไหม
วาง
โด
เขียนใช่ไหม
เขียน
อ่ะวาง เดี๋ยวไปเอากล้องไปเอากล้องถ่ายใช่ไหม
เขียนโอเค ผีที่เขียน ผีที่เขียนจะเป็น
ถ่ายใช่ไหมโอเค
living
Revenant ใช่ไหม
เฮ้ย
Revenant Revenant Shade Yurei แล้วก็
เฮ้ยไม่มีสมุด
Demon
คุณพี่ถ่ายไม่มีสมุด
แล้วก็ Spirit แล้วก็ Oni
พี่คุณพี่ลองถ่ายสิมันถ่ายแล้วไม่มีสมุดอะ
อ๋อต้องถ่ายสูงๆหน่อย
อ๋อเหรอ
สูงกว่าวัตถุอะ
มันไม่มี Ghost Orb
อุ้ยอุ้ยสามสามสาม รู้สึกห้องมันแคบไปหน่อย
เนี่ยแล้ว ไหนอะเนี่ยถ่ายแล้วมันไม่มีคุณพี่ลองดูในกล้องมันไม่มีจริงๆนี่ในกล้องถ่ายรูปกล้องถ่ายรูป
รู้สึกมันแคบไปหน่อย อุ้ยหลอน
หลอน
Spirit นี่คือต้องมีรอยนิ้วมือ แล้วก็
ตัดตัว freezing ออกไปเลย
Spirit Box เหมือนกัน
ตัดตัว freezing ออกไปเลยมีจิน
แล้วก็ Yurei Yurei ก็ตัดไปเลยเพราะว่ามันมี freezing
เอ้ยกด writing กด writing ลืมเขียน
ฉันกลัวแพ้
แปลไม่ใช่
เดี๋ยวลอง ไปถ่ายใหม่คุณพี่ส่งหน่อยส่งเข้าไปหน่อย
ฮะโอเค
Poltergeist ไม่ใช่เลย
ไม่มีจริงๆสมุดไม่มีจริงๆ
เออไม่มีเรียก
เจน
ไม่มี
ชื่อมัน
ได้ไงวะเนี่ย
ชื่ออะไรนะ
มา ชื่ออะไรวะชื่ออเล็กคลาร์ก
เดี๋ยวดูให้ ดู activity ผีหน่อย
ตัดไป ตัดไป Oni Revenant
ไม่ตอบ
Revenant นี่ดุมากดุสุดแล้ว
Oni Revenant แล้วก็
อุ๊ย
อะไรวะ
Revenant ไม่ใช่เพราะว่ามันยังไม่มา
Yurei เอ้ยไม่ใช่ Yurei ไม่ใช่ แล้วก็ Demon เอ้ยไม่ใช่ Demon
กรีดเยอะไม่ได้ด้วยเดี๋ยวข้างบ้านด่าเพราะมันดึก
ใช่
โอนนี้
ต้องไปเช็ครอยนิ้วมือตรงแถวแถวทั่วห้องอ่ะ ส่วนใหญ่จะอยู่แถวหน้าต่าง
ก็ไฟฉาย UV อยู่ที่ใครอะ
อยู่ที่กูอยู่ที่กู
เอามาเอามา เอาไปเช็คกันเอง
แต่ว่ามาสิ
เอาไปด้วยกันไปด้วยกัน เรามีคนละงาน
ไปเยอะเดี๋ยว ประตูนะ
โอ้ยนี่ไงมีรอยนิ้วมือ
ปิด โอเคมีไป
ใช่มีรอยนิ้วมือ กลับก่อน
แปลว่ามันก็จะเหลือผีที่จะเป็นไปได้ที่มีรอยนิ้วมือ
สปิริต
Revenant กับ Spirit Spirit หรือเปล่ามันไม่ล่า
มันไม่ค่อยดุมันไม่ค่อยดุเลย
มันจะเหลือ Revenant กับ Spirit
สปิริตเหลือ
เหลือ เลือกนะ Spirit ต้องคุย Revenant EMF
Revenant ใช่ EMF
EF 3
ลองเช็คอีกรอบหนึ่งเผื่อมันขึ้น
โอเคนำลูก
ก็ต้องแบบต้องให้ค่าสติลดก่อน
ลองไปคุยกับลองไปเช็ค
อันนี้ขอพิมพ์ก่อน
อุ้ยขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
ขึ้นแล้ว
ขึ้นละขึ้นละ
โอเค
เอาละเข้าปะ
แถวนี้หนึ่งแถวหนึ่ง
กลัวแพ้กลัวแพ้
มัน ไปละมันไปละมันไปละ
อ้าว
ขึ้นหนึ่งขึ้นหนึ่งขึ้นหนึ่งมาละมาเริ่มมาละเริ่มมาละ
ไม่มา
ลองให้อยู่คนลองให้บอลอยู่คนเดียวลองให้บอลอยู่คนเดียว
ลอง
โอ้
โอเคโอเค
ไม่เอาโอเคงั้นฉันอยู่หน้าประตูแต่ว่าอยู่ด้านหลังฉันนะ
มันเป็นแพ้ โอเคจะปิดประตูให้
อ่ะ
โอ้ยแมว ไม่ตอบอ่ะ
มึงบอกว่า are you here อย่างเดียวอ่ะ มันน่าจะเป็นมันไม่ใช่ Revenant ปะ Revenant คือมันจะเป็นผีแบบไหน
ดุ
ดุ
ดุสุด
งั้นขอก๊อปอันนี้ก่อน
ยันเดาสุ่มสปิริต
สปิริตมันต้องมี spirit box
ต้องไปตอบจริงเหรอ อ่ะก็ได้ว่ะ
มันไม่ตอบมันไม่ตอบมันไม่อยู่แถวนี้ไม่อยู่แถวนี้
อุ้ยตอบแล้ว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 
โอเคสปิริต
อ๋อโอเคง่ายง่าย
เยี่ยมเยี่ยมอันนี้ง่ายนี่ง่ายอีกรอบนึง
แล้วก็ ไม่ต้องทำ achievement ถ่ายผี
เนาะมันแต่มันไม่โผล่นะมันไม่โผล่นะจริงจะถ่ายเหรอ
จะเอาอยู่หรอ มันกลัวแพ
มันต้องอยู่ คนเดี้ยวป่ะเพราะสปิริตมันนี้
ให้หมอกไทย
โอเคหมวกถ่ายสมาถ่าย
ไม่
ไม่กลัวแพ้ไม่ใช่หรอหมาไม่กลัวแพ้
หมาไม่กลัวแพ้หมากัดแพ้ล่าสัตว์ เดี๋ยวงั้นถ่ายสองคนถ่ายกล้องสองคน
แล้วกล้องมันไปไหนหมดละ
กล้องอยู่ตรงนี้อันนึงเนี่ยตรงนี้ตรงนี้
มันต้องรอให้ผีมา แต่ว่าค่าสติของเรามันอันนี้
อันนี้ฮานะเนี่ย
ผ่าน
ไปถ่ายรูป
หาแต่ว่าเป็นอันนี้อ่ะอยู่ด้วยกันเลย
ยากสุด นะ
อยู่ด้วยกันในห้องเลย
ต้องอยู่คนละมุมโอเค
ตายคือตายหมดเลย
อยู่คนละมุมโอเคงั้นฉันอยู่กับคนพี่ ต้องปิดไฟได้ไหม
อุ้ย ตกใจ
ไฮ มันชื่ออะไรนะลืมอ๋อ เดี๋ยวขอเรียกชื่อกัน
Show yourself สิ
หนึ่งหนึ่งหนึ่ง
หนึ่ง
หนึ่งแล้วไปที
เดี๋ยวนะ
วิตี้
Show yourself Show yourself Show yourself
โชว์ ไปหนึ่ง โชว์ your โอ้ย show your self
ยำยำ
เล่นเล่น
วิ่งนี่ไง
อุ้ย มันหัวเรา
ไหน ขอเรียกมาอีกรอบนึง ไปนี่ไงเนี่ย
อุ้ย
เริ่มมาละ
มาละมาละมาละต้องปิดไฟได้ไหม
สอง ปิดปิดปิด
ปิด
มันก็ไม่เห็นสิจะถ่ายไงล่ะ เอาเปิดแค่นี้พอโอเค
โอเค มันปิดไฟอ่ะ นี่ไงเนี่ย
ระบบซุบซิบ อุ้ย
อุ้ยถ่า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 ยไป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 
ตายละตายละตายละไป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 
โอ้ไปไป
ไปไปไป ได้ไหมเพจผ่านไหม
ตัว
โอเค
ไม่พาเฮ้ยผ่านผ่านผ่านละผ่านละผ่านละ
โอเค
เย่เย่เย่โอเค
เย่กลับแล้วปะกลับ
ได้เงิน500
อุ้ยจริงเหรอ
สวย
เออโม
เอาโอ้ยตกใจหมดกำลังอึ้งเลย
มันจะไม่ถึง 500 ไม่ถึงหลักร้อยแล้วจริง
เย่รวย รวยแล้วรวยแล้วรวยแล้ว
รวยแล้วรวยแล้วรวยแล้ว
รวยเละ
รอบนี้เป็นงานรอบนี้เป็น
รวยเละเลย
ดีวะ
งาน อุ้ย135อู้
อันนี้ยากสุดนะเนี่ย